ผลการดำเนินงานโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด จังหวัดลพบุรีมีกลุ่มแปลงใหญ่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด แปลง ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแปลงใหญ่ที่ได้รับงบประมาณจำนวน สี่สิบหก แปลง โดยเป็นแปลงที่ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน ยี่สิบ แปลง ของจังหวัดลพบุรีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด แปลง มีแปลงใหญ่ที่เสนอความต้องการเข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดจำนวน เจ็ดสิบห้า แปลง มีกลุ่มแปลงใหญ่ที่มีคุณสมบัติเข้มแข็ง ยืนยันพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบเอ็ด แปลง โดยแบ่งเป็นแปลงใหญ่พืช ยี่สิบเอ็ด แปลง แปลงใหญ่ข้าว ยี่สิบแปด แปลง แปลงใหญ่โคนม สอง แปลง โดยทุกกลุ่มได้ดำเนินการจดทะเบียนนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้ว แบ่งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดจำนวน สิบสี่ แปลง และบริษัทจำนวน สามสิบเจ็ด แปลง โดยแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบเอ็ด แปลง มีจำนวนเกษตรกรทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้า ไร่ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ไม่น้อยกว่า เก้าสิบแปดจุดหกแปด ล้านบาทต่อปี ขั้นตอนการดำเนินงานโครงการ หนึ่ง ใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตรในการถ่ายทอดความรู้โครงการให้แก่เกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอ สอง จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับจังหวัด โดยมีเจ้าหน้าที่และเกษตรกรเข้าร่วมกว่า สองร้อย ราย สาม กลุ่มแปลงใหญ่ทบทวนกิจกรรมในโครงการภายใต้เงื่อนไขโครงการ และเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโครงการระดับอำเภอ พิจารณาให้ความเห็นชอบ สี่ สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี จัดประชุมความพร้อมนำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการบริหารโครงการระดับจังหวัดจำนวน ห้าสิบเอ็ด แปลง ห้า จัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการระดับจังหวัด เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการ โดยมีนายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธาน ผลการพิจารณาโครงการ มีกลุ่มแปลงใหญ่เสนอขอรับสนับสนุนจำนวนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แปลง วงเงินที่คณะกรรมการเห็นชอบจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทถ้วน หก สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี แจ้งผลการพิจารณาให้คณะกรรมการระดับอำเภอ เพื่อแจ้งกลุ่มแปลงใหญ่ทราบ และแจ้งผลการพิจารณาให้หน่วยงานที่เป็นเจ้าของสินค้าแปลงใหญ่ในพื้นที่ดำเนินการต่อไป เจ็ด สำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี กำหนดแผนการจัดประชุม ชี้แจงแนวทางการจัดซื้อจัดจ้าง และทำบันทึกข้อตกลงกับกลุ่มแปลงใหญ่ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ และโอนเงินให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่